EHP CIS แพลตฟอร์มบริหารจัดการคลินิกที่จะช่วยให้การทำงานง่าย สะดวกมากยิ่งขึ้น ภายในยังมีระบบ e-signature ซึ่งถือเป็นหนึ่งในฟังก์ชันสำคัญ โดยแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลัก ได้แก่ หนึ่ง ฟังก์ชันการลงนามผู้ป่วย Electronic Patient Signature รองรับการตรวจสอบและยืนยันตัวตนผู้ป่วย ด้วยการอ่านข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชน ก่อนดำเนินการลงนาม ผู้ป่วยสามารถลงลายมือชื่อในแอปพลิเคชันได้โดยตรง หลังจากลงนามแล้ว ระบบจะแสดงเอกสารตัวอย่างในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ก่อนบันทึก หลังบันทึกแล้ว เอกสารถูกเก็บในระบบอย่างปลอดภัย และเรียกดูย้อนหลังได้ รองรับการใช้งานทั้งภายในสถานพยาบาลและนอกสถานที่ เช่น หน่วยตรวจเคลื่อนที่ โดยขั้นตอนการใช้งานฟังก์ชันการลงนามผู้ป่วย Electronic Patient Signature สามารถทำได้ดังนี้ ขั้นตอนแรกให้ท่านเชื่อมต่ออุปกรณ์แท็บเล็ตและเครื่องอ่านสมาร์ทการ์ดเข้าด้วยกัน จากนั้นติดตั้งแอปพลิเคชัน EHP CIS และลงชื่อสำหรับเข้าใช้งาน รองรับทั้งในระบบปฏิบัติการ iOS และ Android โดยกรอกชื่อผู้ใช้งาน รหัส เลือกหน่วยบริการและสาขา จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงหน้าต่าง ข้อกำหนดนโยบายความเป็นส่วนตัว พี ดี พี เอ ต่างๆ ให้ท่านกดยินยอมเพื่อยอมรับเงื่อนไข จากนั้นระบบจะแสดงสถานะเข้าสู่ระบบสำเร็จ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักให้เลือกเมนูลงนามเอกสาร ระบบจะแสดงรายการแบบฟอร์ม สอง ประเภท ได้แก่ แบบฟอร์มยินยอมการจัดเก็บประวัติผู้ป่วยใหม่ เอช เอ็น และแบบฟอร์มยินยอมเข้ารับการรักษา วี เอ็น หลังจากเลือกแบบฟอร์ม ระบบจะแสดงตัวอย่างเอกสารให้ตรวจสอบก่อนเข้าสู่การลงนาม จากนั้นให้นำบัตรประชาชนเสียบเข้ากับเครื่องอ่านสมาร์ทการ์ด แล้วกดอ่านบัตรสมาร์ทการ์ด ระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลเลขบัตรประจำตัวผู้ป่วยกับชื่อผู้ป่วยในระบบ หากข้อมูลตรงกัน ระบบจะเลือกสถานะเป็นผู้ป่วยให้อัตโนมัติ และกดยืนยันข้อมูล ต่อมาให้เพิ่มลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ โดยกดเพิ่มลายเซ็น แล้วเซ็นชื่อลงในระบบ เมื่อเสร็จสิ้นให้กดบันทึก จากนั้นเลือกยินยอม และบันทึกลายเซ็น สุดท้ายกดยืนยัน ระบบจะแสดงสถานะบันทึกสำเร็จ พร้อมแสดงตัวอย่างเอกสารที่มีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เพิ่งบันทึกไว้ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สามารถกดบันทึกไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อเก็บเอกสารเพิ่มเติมได้ หรือหากต้องการลงนามให้กับผู้ป่วยคนถัดไป ให้กดเสร็จสิ้น สอง ฟังก์ชันการแสดงยอดการชำระเงินและการแนบหลักฐาน Payment สำหรับผู้ป่วยที่ประสงค์จ่ายเงินผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ระบบจะแสดงยอดเงินที่ต้องชำระสำหรับผู้ที่อยู่ในสิทธิ์ รองรับการแนบหลักฐานการชำระเงิน เช่น สลิปโอนเงิน โดยขั้นตอนการใช้งานฟังก์ชันการแสดงยอดการชำระเงินและการแนบหลักฐาน Payment สามารถทำได้ดังนี้ เข้าไปที่เมนูจ่ายเงิน ระบบจะแสดงรายชื่อผู้ป่วยพร้อมยอดที่ต้องชำระ คลิกเลือกชื่อผู้ป่วยที่ต้องการชำระ ระบบจะแสดง คิว อาร์ Code สำหรับการสแกนจ่าย เมื่อผู้ป่วยชำระเงินเรียบร้อย ให้คลิกยืนยันชำระเงิน เพื่อทำการถ่ายภาพหลักฐานการโอนเงิน จากนั้นกดบันทึก ระบบจะแจ้งสถานะบันทึกสำเร็จ และกลับไปที่เมนูจ่ายเงิน เพื่อดำเนินการกับผู้ป่วยรายถัดไป โดยอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการใช้งานระบบ e-signature ในคลินิกมีดังนี้ หนึ่ง แท็บเล็ตขนาด สิบเอ็ด นิ้วขึ้นไป สอง เครื่องอ่านบัตร Smart Card Reader สาม Switch Hub อุปกรณ์แปลงสัญญาณ เมื่อมีครบทั้ง สาม อย่างนี้ก็สามารถใช้งานระบบได้ทันที เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการเข้าใช้งานระบบ e-signature แล้วครับ